ผมอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม มาเบิ่งต้นยางนาครับผม และก็มาเดินดูด้วยครับผม เผื่อเห็ดออกครับผมเนาะ มีบ่เนาะครับผมเห็ดนี่ เดินดูต้นยางนาครับผม อ้ายเพิ่นปลูกไว้ครับผม คือเด้อครับผม ดินกะซุ่มๆ ครับนะครับเนาะ ไม่ได้เขี่ยนะครับเด้อ เดินดูเลยครับผม ออกก็ออก ไม่ออกก็คือไม่ออกครับผม ป๊าด เบิ่งครับผม พุ่มนี่พุ่มใหญ่คักครับผมนี่ ก็จะมีปลูกข่า ต้นข่าแซมพร้อมครับผมนี่ ต้นกำลังใหญ่แล้วครับผมนี่ ต้นยางนา พามาดูครับผม ต้นยางนา ป๊าด เป็นต้นใหญ่ครับผม ยังไม่ได้เอาเชื้อเห็ดมาลงเด้อครับเด้อนี่ ยังบ่ได้ใส่เชื้อเห็ดละโงกครับผม ปลูกไว้ก่อนครับผม เอาไปครับผมบัดนี้ เอาครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ